สวัสดีครับ ผมรัฐ edenreptile ตอนนี้ก็เป็นช่วงใหม่ ช่วง edenreptile iD Check เป็นช่วงที่เราจะให้ท่านได้เช็ค id ต่างๆ ของลูกตุ๊กแกเสือดาวที่เราวางขายในหน้าเว็บนะครับ ว่ามันจะเดินเป็นยังไง สีสันเป็นยังไง ตรงกับในรูปที่อยู่ในเว็บไซต์หรือไม่ ทำให้ท่านสบายใจมากขึ้น เวลาซื้อลูกตุ๊กแกเสือดาวกับเรานะครับ และติดตามเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น id ที่ สิบหกขีดศูนย์สามหก นะครับ